สวัสดีครับ
We are
ZOLAR
อ่ะตบมือก่อนแล้วทุกคน
ยังไม่ได้เต้นเลย
วันนี้แบบอาจจะเห็นว่าอัดแน่นกันหน่อย ZOLAR มาเยือนเราทั้งทีเป็นไงบ้างครับเด็ก
โอ้ก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆครับ ก็อันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้กลับมาเจอแฟนรายการ Dailynews นะครับผมเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้กลับมาอีกครั้ง มาพร้อมกับเพลงที่ สอง ของพวกเรานั่นเองที่มีชื่อว่า
เอ็ม วี พี ได้ปะ
นั่นเองครับ
ที่มาที่ไปล่ะคะเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
ก็เอ่อจุดเริ่มต้นนะครับก็เหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยก็คือคอนเซปต์มันก็คือ เราอยากจะพูดเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยครับเกี่ยวเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเกมเนี่ยมันวัยรุ่นเราเล่นกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าถึงวัยวัยรุ่นครับผม แต่ว่าเกมที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่พวกเราเล่นในมือถือหรือโทรศัพท์ครับผม ก็เกมที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือเกมความรักในชีวิตจริงครับผม ก็ เดี๋ยวมันจะพูดเยอะเกินเลยดิ
ก็สำหรับเนื้อหาภายในเพลงนะครับก็คือมันจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังอินกับความรักแล้วกำลังหาเพลงสักเพลงหนึงเนี่ยส่งไปจีบใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นจีบแบบน่ารักน่ารักธรรมดาเหมือนตอน Girlfriend นะครับเพลงนี้เนี่ยเราจะจีบแบบดุดันนิดนึงครับผมอืม
เพราะว่าขอทั้งชีวิตเลย
ใช่เพราะท่อนฮุกของเราเนี่ยท่อนพีคของเราคือมีอยู่ว่าแค่ทั้งชีวิตเลยได้ป่ะครับผม
ๆอ่าก็คือแบบหมายถึงพูดถึงความ เอ็ม วี พี ของความรักอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนคนนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นถามหน่อยสงกรานต์ที่ผ่านมาใคร เอ็ม วี พี บ้างไปเที่ยวสงกรานต์มา
เอาจริง ๆ ก็วันสงกรานต์ที่ผ่านมา ใช่ เพราะว่ามีวันหนึ่ง
Sunflower
ใช่เพราะฉะนั้นพวกเราคือ
เอ็ม วี พี
เราเป็น เอ็ม วี พี ให้กัน
ใช่เราทำไม
เพราะว่าเราฉีดน้ำใส่ตากันสุดฤทธิ์
แฟนคลับ
สนามนี้ปีนี้
ใช่
มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบสงกรานต์ปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆของเราไหมเพราะปีก่อนๆเราอาจจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน
เพราะ
ปีนี้เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ผมเลยครับผมเหมือนได้เปิดโลกครับเพราะว่าเป็นการเล่นสงกรานต์แบบครั้งแรกที่แบบออกมาเจอผู้คนเยอะขนาดนี้ครั้งแรกในชีวิตครับเพราะว่าเพราะว่าปกติก็เล่นอยู่กับแค่ครอบครัวน้องๆในบ้านครับใช่นี่ก็เหมือนเปิดโลกแล้วก็ได้มาเจอเล่นกับ Sunflower ด้วยก็รู้สึกดีใจมากครับ
ใช่ครับแล้วก็
และนี่เป็น
อ๋อ
ครับ
ผมให้น้องก่อนดีกว่า
ความจริงสิ่งสิ่งที่แปลกใหม่เอ่ออีกวันหนึ่งก็คือวันที่เราเล่นกับ Sunflower ครับ เพราะปกติเราก็จะไปเล่นข้างนอกแต่พอเราได้เล่นกับแฟนคลับมันรู้สึกว่าเราโชว์บนเวทีเสร็จปุ๊บพอเราไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วเล่นกับแฟนคลับเหมือนแบบ มันสนุกอ่ะเออมันได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมันเหมือนเป็นงานเล็ก ๆ อีกงานหนึ่งของพวกเราเลย
ใช่
แล้วก็
มันคือ
แฟนคลับก็ทวีตว่าเราเกลียดกันหรือเปล่าเพราะว่า เรายิงกันใส่แบบเหมือนไม่ชอบกัน
เรายิงใส่ตากันด้วย
ใช่
จริง ๆ คือรักกัน
จริงๆรักกัน
ใช่จริงๆรักกัน
จริงๆที่ไม่จริงจริงใช่ไหม
ครับแล้วก็สงกรานต์ปีนี้เราได้ขึ้นไปโชว์บน stage แล้วครับ เป็นปีแรกนะครับผมเพราะว่าปีที่แล้วยังเป็นแบบเป็น
ปีแรก
trainee นะครับผมไปเที่ยวสงกรานต์ก็ไปดูแบบพี่ๆวงอื่นขึ้นแล้วก็แบบเอ้ยสงกรานต์อยากจะขึ้นแบบ on stage บ้างอะไรเงี้ยปีนี้ก็
ได้ขึ้นแล้ว
ได้ขึ้นแล้ว ปีหน้าก็ขอขึ้นอีกนะครับ
ไปได้ไปได้ไป perform เพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างมันถือว่าเป็น stage ครั้งแรกของเราด้วยเลยปะ
เป็น stage แรกที่เปิดให้คนภายนอกได้ดูแบบเอ่อเป็นกลางแจ้งที่แรกครับผม
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราตอนนั้น
โอ้โห
ร้อนครับ
อยากโดนฉีดน้ำอ๋อโอเคโอเค
ก็อยู่แล้วร้อนนะแต่พอแต่พอแบบเห็นแบบชาว Sunflower มาให้กำลังใจแล้วขนาดนี้แล้วก็แบบโอ้โหอุ่นใจเย็นใจขึ้นเยอะแล้วนะเออ
คือมันอยากเต้นอยากเต้นให้เหงื่อออกมันจะได้แบบร้อนๆตัวร้อนๆจะได้โดนน้ำฉีดกันแล้วจะได้แบบสดชื่นไงเออ
ต้องบอกว่าเปียกก่อนที่จะโดนน้ำฉีดอีกเพราะว่าเพลงนี้คือเต้นหนักจริงๆครับเต้นเสร็จก็คือเหงื่อแตก ยังไม่ทันได้ฉีดน้ำคือเปียกทั้งตัวแล้วอ่าใช่ใช่
blocking ตอนเช้าด้วย
ใช่ใช่ใช่
พอ blocking ไปก็คือเหงื่อไหลออกเต็มเลยก่อนที่จะโดนสาดน้ำอ๋อโดนฉีดน้
ฉีดน้ำเออพี่โดนฉีดน้ำมันเลยเปียกไงตัว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็จะฉีดน้ำอย่างเดียว
ฉีดน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมโอเค
ก็ถือว่าสงกรานต์ก็คือทุกคน เอ็ม วี พี มากสนุกสนานเต็มที่กับ
สนุกมากครับ
ด้วยเนาะแล้วสำหรับซิงเกิลนี้ย้อนกลับไปนิดนึงตอนแบบทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงกันบ้าง
ตอนทำเพลงอะครับก็จริง
ใครแบบเข้าห้องอัดเยอะสุด เอ็ม วี พี เยอะสุดเลยเข้า
โอ้ยจริงมันก็แทบจะทุกคนนะใช่ไหมใช่หลายคน
อ่าให้
เจาะนาน
ก็ผมเป็นท่อนเปิดครับก็เลยแบบมันต้องมีความแบบ Impact ตั้งแต่แรกใช่ เพื่อเหมือนเหมือนเราเป็นคนทำอารมณ์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วเป็นตัวเปิดใช่ครับ
เปิดก็เลยเปิดดีเข้าอัดหลายรอบหน่อย
ใช่ครับ
โดนอัดหลายรอบเลย
แบบคนอื่นคือประมาณแบบครึ่งชั่วโมง แต่ผมก็คือชั่วโมงครึ่งเงี้ย
ตอนเข้าอัดเนาะ
มันจะ
เห็นว่าเพลงนี้แบบเน้นเน้นเน้น perform ด้วยแบบเน้นเต้นเป็นแบบซะส่วนใหญ่เลยอะไรเงี้ย
ใช่
สำหรับเรื่อง perform เรื่องเต้นใคร เอ็ม วี พี สุด
นี่ต้องคนนี้เลยครับคนนี้ center ครับ
center เพลงนี้
ต้องต้องโชว์ step เราไหม
เราไม่เห็นภาพ
เราไม่เห็น
ดูดูดู
ดูดูสักหนึ่งรอบ
ลอยขึ้นไปแบบไม่ต้องให้เพื่อนยก
ห้าหกเจ็ดแปดแค่ทั้งชีวิตเลยได้ป่ะ
เออดีแล้วก็
ไปแล้วแล้วดูคนที่แฟนๆ request ไหม
อุ้ย
เอาเว้ย
เอาแล้ว
พี่อยากเห็นคนนั้นเต้นอ่ะ
อ้าว
อันนี้เป็น
เอาอ่ะ ห้า อ่างั้นไป โอเค
หนึ่งสอง
สามไม่ไม่ท่อนท่อนท่อนเลย
เมื่อกี้เลย
ห้า
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตึงแค่ทั้งชีวิตเลยได้ป่ะตึ๊ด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 ไปตึ๊ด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 
หนึ่งแดงอีกคนละ
เย้
ท่าเต้นถือว่าแบบหนักหน่วงอยู่
ใช่ครับ
ตอนตอนตอนแบบซ้อมกันแบบเหนื่อยไหม
โอ้โห
โอ้โหเหนื่อยมาก
เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆครับ คือถ้าเราจัดอันดับเพลงที่เราเคยเต้นมาทั้งชีวิตการเป็นเด็กฝึกและ trainee เอ้ย เด็กฝึกและศิลปินเด็กฝึกและศิลปิน ก็ ใช่ครับก็คือเพลงนี้เลยผมให้ top rank อันดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าตอนแรก ๆที่เราได้รับท่า choreograph จบเพลงใหม่ๆครับพวกเรา ไม่สามารถยืนได้หลังจากที่เต้นจบครับผม คือแรกๆพอเราเต้นจบเพลงนี้เนี่ย MVP ได้ป่ะเนี่ยเราลงไปนอนกันทุกครั้งเลยครับ แต่ว่าพอผ่านเวลการและเวลาแล้วก็เต้นกันเป็นร้อยครั้งนะครับผมมันก็ทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นเออทำให้พวกเราแบบว่ามี
แข็งแกร่งขึ้น
skill ที่แน่นหนาขึ้นครับผม
ใช่ครับแล้วผมก็ถามน้องว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเต้นเพลงนี้เสร็จเนี่ย
แข่งเต้น
ไปแข่งเต้นได้เลยไหมน้องบอกว่าเกินนั้นปะ
ได้เลยเอาจริงคือได้เลยอ่ะ
อ่า
เพราะว่า skill เอ่อเพลงเต้นของเพลงเนี้ยมันแน่นมากจริง ๆ ครับผมก็ต้องขอบคุณทางคุณนนท์ Fabulous ดี คิว ด้วยนะครับ จากมหาสารคามนะครับ
เย้
ที่
ย้อนกลับไปถามนิดนึงเห็นบอกว่าวงนี้แบบมีหลายๆคนที่แบบว่า แบบไม่ได้ไม่ได้ perform ดีตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่มาเป็น trainee แล้วก็มาฝึกใช้เวลาฝึกกันถึงเท่าไหร่นะกี่ปีนะ
โอ้สอง
สองปีครับ
สองปีเลยใช่ไหมครับแล้วแบบพอ perform ของตัวเองของเพลงนี้ออกมาเนี่ยมีคนชมเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาไหม
ใคร
จะพูดปะเกินครึ่งวงที่แบบว่าไม่มี skill ในการแบบว่าเต้นมาก่อนเลยครับพวกเราก็ฝึกกันหนักมากๆครับแบบว่า คนที่เก่งอยู่แล้วก็แบบว่าเก่งขึ้นไปอีก แล้วก็แบบมาสอนเพื่อนๆที่แบบว่ายังแบบว่าพื้นฐานยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยทำให้พวกเราแบบว่า up skill ขึ้นไปพร้อมๆกันครับผมใช่ทำให้พวกเราแบบว่าจริงๆความยากของเพลงนี้คือการเก็บลายเนาะเพราะว่าพวกเรามีทั้งสิบทั้งหมด สิบสาม คน การเก็บลายเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญที่สุดในการเต้นครับผมใช่
แต่ว่าพอแบบว่าปล่อยผลงานไปเพลงที่สองเนี่ยก็เห็น feedback อย่างว่า Sunflower น่ารักน่ารักทุกคนก็บอกว่าเออเราเต้นดีขึ้น เราไม่ได้แบบว่าโตแค่ look ที่แบบว่ามาจากเพลงสองเราโตทั้งความสามารถด้วยครับผมก็รู้สึกชื่นใจครับ แล้วก็บอกว่าเพลงพวกเราแบบเก่งมากๆที่เก็บลาย สิบสาม คนให้เต้นเหมือนกันได้สุดยอด
แล้วอ่านเพื่อนด้วยหรือเราอ่านตัวเอง
อุ้ยก็อ่านรัวๆครับผมอ่านรัวๆเพราะว่าทุกคนก็คอมเมนต์
ก็ก็มีสักสองสามคอมเมนต์แล้วกันนะ
แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเรา สิบสาม คนเนี่ยเต้นแล้วดูไปด้วยกันก็คืออารมณ์ครับผม ใช่ครับก็คือผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คืออารมณ์ไปด้วยกันครับผม
แล้วก็
แสดงว่าคุณแบบเหมือน present อารมณ์ทาง inner ทางสายตาได้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อใช่ครับผม
เพราะว่าตอนแรกเราก็มีครูหม่อนมาช่วยปรับแบบว่าให้เราเลือกอ่าลักษณะท่าทาง face expression ได้แบบว่า
ใช่ครับ
แต่ละท่อนเนี่ยควรจะแสดงสีหน้ายังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ควรจะอารมณ์ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับควรจะแบบเท่ก็จริงแต่ว่าเท่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันจะมีเท่หลายแบบเจาะจงไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าการการฝึกของเราตอนเป็น trainee นี่เห็นว่าแบบไม่ได้ฝึกแค่ performance เรื่องการเต้นอย่างเดียวแต่ performance ด้านอื่นก็ต้องฝึกด้วยแบบเหมือนแสดงละครอารมณ์ของ
Inner นะครับ
เข้าถึงเนื้อเพลงแล้วก็ฝึกแต่งเพลงกันด้วยอะไรด้วย
ฝึกแต่งเพลงด้วยครับ
เป็นไงบ้างตอนย้อนกลับไปถามแหละเออตอนฝึกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเนี้ยเราเอาได้วิชาที่เราฝึกตอนนั้นมาใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้าง
โอ้เพราะว่าตอนฝึกพวกเราฝึกแบบว่าเข้มข้นมากครับ แล้วก็ด้วยความที่เพลงแรกเนี่ยเราก็แต่งเนื้อตัวเองด้วยเหมือนกันใช่ แล้วก็รู้สึกเหมือนได้พัฒนาเรื่อง inner ด้วยว่าได้ตีความเพลงแต่ละท่อนด้วยครับผม จริงๆก็พวกเราก็เต็มที่ทุก part จริงๆ อยากให้มันผลงานออกมาดีจริง ๆ ครับ
หรือนึกว่าแบบว่ารู้สึกว่าพอมาเป็นศิลปินปุ๊บอ๋อที่ฝึกมาไม่ได้ใช้เลยครับ
โอ้โหไม่ใช่
จริงจริงแบบว่าจริง ๆ แล้วก็แบบก็ต้องมีทบทวน
พอเรียนจบคืออาจารย์
โอ้จริง ๆ แบบ
ทำเพลงเลยเออถ้าเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ใช่
จริง ๆ แบบว่าได้ใช้จนไปถึงแบบ
อยากดูตัวอย่าง
โอ้
อ๋อเห็นบอกว่าวงนี้เก่งเรื่อง inner อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
โอ้โห
ใช้ inner โหดเลยไปโอ้โหพี่ที่ร้านไป
ส่งให้ผมแล้วไงฮะ โอเคฮะอ้าว
เอาไหมไหมเอาไหมไหมเอาไหม
ชมทางว่าอยากได้ inner
อยากได้ inner อะไรครับผม
inner ผู้ชายอบอุ่นแต่แฝงไปด้วยความเซ็กซี่
โอเคได้ได้เลยครับผม ได้เลยครับผม อ่ะสามสองหนึ่ง action ให้ผมหน่อย
action นะ
ได้เลยครับผม อ่ะ action เดี๋ยวบอก action ให้หน่อยนะ
อ๋อโอเคสา
สามสองหนึ่ง action
เอา cut เลยเหรอ cut เลยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ
อันนี้ผู้กำกับหาเรื่อง
ผู้กำกับหาเรื่องผมแล้วนะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ช็อตกันเองตลอด
สามสองหนึ่ง
action และนี่แหละครับดีนาน ZOLAR นี่
เออ
ห้องน้ำ
เอาอุ่น เอา inner ไหนบ้างอีกบ้างฮะ
พี่ดีนานพี่ดีนานห้องน้ำไปทางไหน ห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนู้นนะครับผม
นี่
นู่นเลย ที่อ๋อที่พักอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อนึกว่าอยู่ในหัวใจที่
ไม่
คุณอยากทางผมอ่ะ
ได้ inner แบบเซ็กซี่อะคนผมชมพูข้างหลัง
เออ
ใจนำเสนอนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ทำยังไงอ่ะอ่ะรับดีกว่า
พร้อมนะสาม
สองหนึ่ง action
เออ
แล้วพี่แล้วแล้วอันนี้อันนี้ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
นู้น
อ่า
แต่พี่เห็นชี้ว่ารถตู้อยู่ตรงไหนอะ
เออ
คนไหน
คนอ่า
ต้องชี้ทุกคนแล้ว
รถตู้
รถตู้เอาแล้วเอามานับไป
ยังไงมึงอะ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนได้แล้ว
สามสองหนึ่ง action
อยากอยากรู้ว่าบ้านคุณอยู่ตรงไหนอะ ไหนอะบ้าน
บ้านครับพี่บ้านครับพี่อยู่ไหนครับ
บ้าน เอาคือจะเล่น
มาฉีก
มาฉีกมาฉีกเฮียฉีก
ฉีก
เลยเหรอ
อ่ะคุณคุณลองชี้ทางบ้านคุณสิ
มามา เออยังไงดี ว่า
เฮ้ยเริ่มเก่งแล้ว
ต้องต้องคำนวณเส้นทางกลับบ้าน
เออใช่ เดี๋ยวเอาน้ำน้ำไปไหน
สามสองหนึ่ง action
เออบ้านอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็ เราต้องคำนวณเวกเตอร์ด้วยนะครับ เราเดินฝั่งนี้เดินไปฝั่งนี้ปุ๊บ เวกเตอร์ลับเป็นฝั่งนี้ครับ
ถือว่ามีรายละเอียด
ถือว่ามีรายละเอียดกลับมาเรื่องเพลงนิดนึงเล่นกันสนุกมากนี่ก็พาเข้าเรื่องเพลงกลับมาทุกคนกลับมาก่อนจะถามเรื่องเพลงนิดนึงเพราะเมื่อเมื่อกี้ทุกคนบอกว่ามีส่วนร่วมในการแบบว่าแต่งเพลงด้วยแต่ละท่อนของของ เอ็ม วี พี มีไหมครับมีไหมครับ
มี
มีเหมือนกันครับ
จริงๆแล้วคือแบบเราได้แบบส่วนร่วมในการแบบแต่งเพลงทั้งเพลงเลยครับผมอย่างเช่นแบบน้องกราฟิกเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการแรปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่ไหมกราฟิก
ใช่ครับ ก็ใน part rap ผมก็บอกเลยว่าเรามีส่วนร่วมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ โดยพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์เนี่ยเขาก็ให้เราเข้าประกวดกันครับ ให้แต่งแรปกันแล้วก็เอาไปร้องแรปต่อหน้าพี่โอ๊คครับ ใช่ทีนี้ก็ผลสรุปมาเป็นพี่พอครับที่ได้มาแรปกับผมครับ
แต่ว่าแต่ว่าเราเป็นคนแต่งถูกไหมครับ
อ๋อ ก็แต่งกันคนละท่อนครับ ใช่ใช่
อันนี้ก็ main rap อยู่แล้วครับ
featuring
เก่งมากเก่งมากแล้วคนอื่นๆล่ะครับมีมีเพิ่มเติมไหมครับ
จริงๆ เรามีเอ่อส่วนร่วมในการแบ่งท่อนกันทุกคนเลยครับ <laughs> คือทุกคนเนี่ยมาประชุมกันแล้วก็เลือกว่าเนี่ยตรงนี้ท่อนท่อนนี้ควรจะเป็น character ไหนของใครอะไรอย่างงี้ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่าล็อกเลยห้ามให้คนอื่นท่อนปัน
อ๋อ
character
วันนี้ไม่ต้องการจะ
อ่าว่าไง
ท่อนนี้ต้องฟันร้อง
ใช่เท่านั้น
ท่อนนั้นร้องว่ายังไงก่อนเออ
ใช่มันมันเป็นท่อนที่เหมาะกับผมที่สุดแล้วครับ
ให้คิวไหม
มา
ต้องต้องหนึ่งสองสาม action ไหม
ห้าหกเจ็ดแปดวันนี้ไม่ต้องการจะเป็น A ที่อยู่ข้าง B อยากเป็นแค่มีที่อยู่ข้าง U และจะต่อไปนาน มันจะมีความแบบรายละเอียด
ใช่
ใช่
ทำไมทำไมถึงต้องเป็นเป็นปันร้องเออ
อุ้ยมันมันนึกหน้าปันออกมาเลยครับ
ใช่
มันมีความซนมีความ
ใช่
อยู่ในเนื้อ
คือพอเห็นเนื้อร้องก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นน้องเลย
ถ้าไม่ใช่ปันก็แบบคิดว่า
ใช่
ไม่มีใครน่าจะเหมาะแล้ว
ไม่มีใครถึง
อ่าใช่ทำถึงสุด ไม่แล้วก็มีอีกท่อนหนึ่งก็คือท่อนของโฟกัส เพราะว่าไม่มีใครร้องท่อนนี้ได้เลย เพราะว่า
ท่อนนั้นร้องว่า
เราต้องเกริ่นก่อนนะฮะเราจะเกริ่นก่อนว่า คือท่อนเนี้ยพอพอมันเป็นแบบรอหลายตัวคือ ระหว่างที่เราประชุมกันคือไม่มีใครพูดถึงอันนี้เลย ใช่ก็เลยว่างั้นโฟกัสเอาอันนี้แหละ เราจะได้จบการประชุมแล้วพอเราออกมามันเข้ากับตัวเองมาก
จริง
จริงๆ
มีกี่รอจริงๆมีกี่รอ
เปล่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครพูดถึงมันรอคนที่เหมาะสมมาหา
อ่า
จริงมีกี่รอ
ฉีดยาเนี่ย
จริงๆจริง ๆ มีสี่รอแต่โฟกใช่เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนๆเต้นดีกว่า
อ่า
เอาส่งส่ง main dance หนึ่งคนมาเต้นแล้วก็ร้องหนึ่งคน
ไปไม่ได้ออกไปเนี่ยคนนี้เต้นพร้อมกันหมด
อันนี้เป็น
ได้ได้ได้ห้าหกเจ็ดแปดรอรอรอเธอมันข้างกัน เดินไปด้วยกันคงหาแฟนรอรอรอเธอรอรอทั้งวัน มามองตากันไหมเพื่อว่าใจสั่น
เย้
โอ้ต้นฉบับเลย
ดูเจ้าตัวภูมิใจกับท่อนของตัวเองมาก
ใช่
แสดงว่าเพลงนี้ทุกคนก็มีส่วนร่วมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของวงนี้ก็คือแฟนอินเตอร์เพราะว่าวงนี้แบบมีอยู่ดีๆมีแฟนอินเตอร์เยอะมากพูดถึงกันเยอะมากเป็นไงบ้างสำหรับสำหรับพวกเราที่แบบเพิ่งปล่อยซิงเกิลมาสองซิงเกิลเนาะแล้วก็แบบมีแฟนอินเตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่า
ครับ จริงๆ พวกเราที่มีแฟนเตอร์จากเออส่วนมากเป็นพวกแบบว่าชาวโซนอเมริกาใต้ใช่ไหมครับแบบแบบบราซิล เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเต้นเพลงยายแลมของที่พี่แลมแมน cover ครับ ใช่แล้วลงมาใน TikTok แล้วมัน mass มากครับ คนดูเป็นล้านเลยครับผม ใช่ก็เลยแบบว่ามีแฟนอินเตอร์ที่แบบเข้ามาติดตามพวกเราครับ
จากนั้นก็คือคอมเมนต์
คอมเมนต์เป็นแบบภาษาลาตินหมดเลยครับ
โปรตุเกส
ไม่มีภาษาไทยเลยครับตอนนี้
แต่ว่าจริงๆ ตั้งแต่แบบว่าปล่อย Girlfriend Single Debut ก็จริงๆ ก็มีพอจะ
เริ่มเริ่ม
เริ่มเริ่มมีแฟนอินเตอร์บ้างครับ ทั้งญี่ปุ่น มาเลเซีย อินโดนีเซียครับแต่แต่ว่าแล้วก็ก็มีมาเรื่อยๆครับผมแต่ว่าพอมายายแลมปุ๊บก็คือเหมือนขยายฐานแฟนคลับแบบไปแบบอเมริกาใต้เลย
แล้วก็ใน เอ็ม วี ก็ในใน เอ็ม วี เรานะครับก็จะมีซับไตเติลด้วยเป็น สามภาษาก็มีไทยอังกฤษจีนด้วยครับ
ครับผม
หรือว่าจะยายแลมอย่างเดียวแล้วไม่ไม่ต้องเอาผลงาน
เอาผลงานครับ
ไม่ได้เนาะก็ให้ก็เห็นว่าเพลงตัวเองก็มี challenge ใน TikTok ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็อาจจะแบบให้ทุกคนร่วมเล่นกันเนาะอ่ะสุดท้าย อยากให้ให้ให้ฝากผลงานอีกสักทีหนึ่งฝากถึง inter fan ด้วย
ครับก็เอ่อขอฝากเอ่อเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อเพลงชื่อว่า MVP ได้ป่ะครับ ก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปนะครับ สามารถไปรับชมได้ที่ YouTube ชื่อช่องชื่อว่า ZOLAR ครับ แล้วก็จะมีเป็นสามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยครับ แค่พิมพ์ไปว่า ZOLAR Official ครับผม
ขอตะฝากฝากเป็น inter fan แล้วกันนะฮะ Hello international fans, we just released our new song called M V P ได้ปะ I hope you guys enjoy, and for those of you who haven't listened to it, make sure to go check it out and be sure to follow us on our every single social media platform. Just type in ZOLAR Official so you won't miss any information about us. Please support us and give us a door and everything. Thank you so much.
ผมมีภาษาจีน
ฝากมีภาษาจีนด้วยนะฮะมีภาษาจีนด้วยนะฮะ
Hello，大家好，我们是 ZOLAR。我们想介绍一下我们的第二首歌，名为《M V P ได้ปะ》。这首歌我们非常非常努力和认真，希望大家会喜欢，然后支持我们，谢谢。
ทีนี้ลำบากพี่ละมาราธอนไปตัดต่อ
ไปซ้ำเรา
กิมจีบิบิมบับ
อยากอยากทราบว่าช่วงนี้จะมีแบบ stage ที่ไหนอะไรยังไงให้แฟนๆไปตามดูไหม
มีทั้งกิจกรรมมีทั้ง stage เลยครับ
โปรโมทได้นะ
โอเคครับผมก็เร็วๆนี้นะครับ งานแรกเลยก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ สามารถไปเจอพวกเราที่ Union Mall นะครับ เพราะเราจะมีกิจกรรมมากมายที่อยากจะทำร่วมกับแฟนคลับในวันนั้นครับ ผมก็ไปเจอกันได้ครับและอีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรม
และกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือ พวกเราอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาลุ้นรับเงินรางวัล หมื่น บาทในชา
ไม่ลุ้นครับไม่ลุ้นครับรับเลย
ลุ้นหน่อย
อะไรครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค และเอ่อกิจกรรมที่เราจะลุ้นกันก็คือมีชื่อว่า MVP Challenge Contest
ครับใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เต้นได้ป่ะ Challenge Contest ครับ ทุกคนเอาใหม่นะ เต้นได้ป่ะ Challenge Contest ครับผม แล้วในกิจกรรมนี้ครับผมเอ่อเราจะให้ทุกคนเนี่ยสาย cover เนี่ยมาเต้นเพลงพวกเราครับ โดยกติกาก็จะมีกันชื่อว่า เอ้ย โดยกติกาก็จะมีว่าเอ่อให้ทุกคนเนี่ยมาเต้นท่อนฮุกเราแล้วก็เต้นท่อนโฟกัสครับผม เอ้ย ผมว่าผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าข้อมูลมันผิดผิดๆละ ข้อมูลมันผิดข้อมูลมันผิดแล้วครับ ไม่ใช่ครับ
ครับผม
ไปครับน้องกินรอเสียบแล้วครับผม
จะมีจะมีมันจะมีท่อนฮุกแล้วก็เบรกแดนครับน้องกิตแล้วยังไงต่อนะครับ
คือ
อ้าว
อยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วม cover เพลง MVP ได้ป่ะของเรานะครับผมโดยท่อนที่อยากอ่าบังคับนะครับผมว่าต้องเต้นตาม choreograph ของพวกเราก็คือ
ฮุกแล้วก็เบรกแดนครับ
เอามา sample เลยมาเต้นโชว์เลย
โอ้โห
อ่าโอเคไปงั้นพร้อมกันเลยไหมอันคนหนึงเต้นฮุกคนหนึงเต้นเบรกแดน
อย่าเต้นทีละอันดีกว่าเขาจะได้ดูเขาจะได้ดูไปเรื่อย
เอาอย่าแบบแบบแบบ
ฮุกฮุกเหมือนจะได้ดูกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับอ่าอ่าได้ครับ
เบรกแดนเลยพี่
ต่อโอเคโอเคงั้นโอเคหกเจ็ดแปดตึงแค่ทั้งชีวิตเลยได้ป่ะตึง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  ตึงตึงตึงปึงปึง มาเอายังเอายัง
แล้วก็
Break dance เจ็ดแปด ใช่ครับ
ผมให้แม่นที่สุดดีกว่า
ใช่ครับผมก็คือท่าเต้นที่เห็นไปเนี่ยก็จะเป็นการชิงรางวัลหนึ่งหมื่น บาทครับผม ส่วนท่อน verse ที่เหลือของทุกคนเนี่ยก็สามารถออกแบบได้อ่า ตามความคิดสร้างสรรค์ได้เลยครับผม แต่ว่าก็อยากให้ยึสของพวกเราเป็นยึสด้วยนะครับผมยึสของพวกเราเป็น base ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ทุกคนสามารถอ่าฟอร์มทีมนะครับตั้งแต่ ห้า คนถึง สิบสาม คนครับผม แล้วก็สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ ZOLAR Official นะครับ
รอดูไม่ไหวแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเย้
ตึงตึงตึง